จากบ้านจระแมเป็นเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยประเทศราช 231 ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม หุ่งเฮืองความเจริญรุ่งเรืองจากอดีตสู่ปัจจุบัน เมืองธรรม เมืองแห่งธรรมะ เมืองแห่งวัฒนธรรม และเมืองแห่งธรรมชาติ ร่วมภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ที่บรรพบุรุษก่อร่างสร้างเมือง เจริญรุ่งเรืองมาถึงทุกวันนี้ ร่วมเฉลิมฉลอง 231 ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม ตลอดปี 2566 ด้วยกันนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่าย ในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้นกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง
สวัสดีครับพี่น้องชาวอุบลราชธานีและท่านผู้ฟังทุกท่านพบกับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล วันจันทร์ที่ 31 กรกฎาคม 2566 โดยกระผมนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดจะได้มาพูดคุยกับพี่น้องชาวอุบลเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันพุธจากนั้นในทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์จะมีท่านรองผู้ว่าทั้ง 4 ท่าน และหัวหน้าส่วนราชการต่างๆในจังหวัดได้มาสลับสับเปลี่ยนกันจัดรายการเพื่อเพิ่มสีสันและความหลากหลายของเนื้อหารายการนะครับ ลักษณะอากาศประจำวันนะครับวันนี้ฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่งความเร็วลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 31 ต่ำสุดประมาณ 24 องศาเซลเซียสนะครับ ข้อควรระวังก็ขอให้พี่น้องประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ทั้งนี้พี่น้องประชาชนสามารถติดตามการพยากรณ์อากาศได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยารวมถึงแจ้งเหตุและขอความช่วยเหลือผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ทำการปกครองอำเภอหรือโทรแจ้งสายด่วนปภ. 1784 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับสำหรับสถานการณ์น้ำเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมาระดับน้ำ สถานีวัดน้ำ M7 อยู่ที่ 108.69 เมตรรทก.เพิ่มขึ้นจากวันก่อนหน้า 9 เซนติเมตร ต่ำกว่าระดับตลิ่ง 3.31 เมตร และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะครับ ระดับน้ำณสถานีวัดน้ำ KHO อำเภอโขงเจียมอยู่ที่ 94.63 เมตรรทก.เพิ่มขึ้นจากวันก่อนหน้า 40 เซนติเมตร ต่ำกว่าระดับตลิ่ง 8.9 เมตร และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นครับ ทั้งนี้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.โดยกองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรได้มีหนังสือลงวันที่ 29 กรกฎาคม 2566 เรื่องการลดระดับน้ำเพื่อเตรียมเปิดประตูระบายน้ำเขื่อนปากมูล โดยมีสาระสำคัญสรุปได้ว่า ตามที่คณะทำงานบริหารจัดการน้ำเขื่อนปากมูลจังหวัดอุบลราชธานีได้จัดประชุมเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 2566 และที่ประชุมได้นำเสนอแนวทางการเปิดบานประตูระบายน้ำเขื่อนปากมูล โดยยึดหลักเกณฑ์อัตราการไหลของน้ำที่สถานีวัดน้ำสะพานเสรีประชาธิปไตยหรือสถานี M7 มีอัตราการไหลมากกว่า 500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที หรือระดับน้ำโขงที่สถานีวัดน้ำห้วยสะคามที่ระดับ 95 เมตรรทก.อย่างใดอย่างหนึ่งก่อน ติดต่อกันเป็นเวลา 3 วัน แต่ในระดับปัจจุบันนั้น ระดับน้ำในแม่น้ำโขงมีการขึ้นลงไม่เป็นธรรมชาติ เนื่องจากการระบายน้ำของเขื่อนในแม่น้ำโขงตอนบน จึงเห็นชอบให้พิจารณาอัตราการไหลที่สถานีวัดน้ำ M7 เป็นหลัก ซึ่งปัจจุบันมีอัตราการไหลของน้ำที่สถานีดังกล่าว มากกว่า 500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีติดต่อกันมาเป็นเวลา 3 วันแล้ว และระดับน้ำโขง ที่สถานีวัดน้ำห้วยสะคามอยู่ที่ 94.19 เมตรรทก.นะครับ โดยมติที่ประชุมคณะทำงานเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 2566 ได้มอบหมายให้กฟผ.โดยกองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรดำเนินการตามแนวทางปฏิบัติด้านเทคนิคที่กฟผ.เคยถือปฏิบัติ โดยออกหนังสือแจ้งเตือน 3 วันและให้ได้เริ่มดำเนินการลดระดับน้ำวันละ 20-30 เซนติเมตร เป็นเวลา 10 วัน ตั้งแต่วันที่ 2-11 สิงหาคม 2566 และเปิดประตูระบายน้ำเขื่อนปากมูลสูงสุดทั้ง 8 บานในวันที่ 11 สิงหาคม 2566 ทั้งนี้หากเกิดสถานการณ์ฝนทิ้งช่วง หรือภาวะภัยแล้ง โดยระดับน้ำที่สถานีวัดน้ำ M7 ต่ำกว่า 108 เมตรรทก.หรืออัตราการไหลมีแนวโน้มลดลง ก็ให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตดำเนินการขอเปิดประชุมเพื่อพิจารณาปิดประตูระบายน้ำเขื่อนปากมูลทั้ง 8 บาน กฟผ.โดยกองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรจึงขอเรียน รายงานข้อมูลข้างต้นให้จังหวัดอุบลราชธานีได้รับทราบ ทั้งนี้กฟผ.ได้มีหนังสือแจ้งให้ส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นและผู้นำท้องที่ในพื้นที่ได้รับทราบเพื่อพิจารณาดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องและแจ้งประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบเพื่อป้องกันทรัพย์สินต่างๆที่อาจได้รับผลกระทบจากการลดระดับน้ำในครั้งนี้นะครับ ในช่วงงานประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดนั้นผมก็จะขอนำเรียนประวัติของ งานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี สืบเนื่องจากตั้งแต่ปีพ.ศ. 2444 คือเมื่อประมาณ 122 ปีที่ผ่านมาครับ กรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ข้าหลวงต่างพระองค์ของรัชกาลที่ 5 ผู้มาปกครองหัวเมืองอีสานและประทับที่เมืองอุบลราชธานีได้พบเห็นประชาชนจัดงานบุญประเพณีบุญบั้งไฟ บริเวณมณฑลทุ่งศรีเมืองแล้วเกิดการทะเลาะวิวาทกัน ทำร้ายร่างกายกัน จนทำให้เกิดบาดเจ็บทั้งประชาชนและเจ้าหน้าที่เป็นจำนวนมาก จึงได้มีดำริให้มีการจัดงานแห่ขบวนเทียนรอบเมืองครั้งแรก เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2444 และได้จัดทำต้นเทียนและแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีอย่างจริงจัง ประมาณปีพ.ศ. 2470 ในขบวนแห่มีการฟ้อนรำด้วยความสนุกสนาน มีการโห่ร้อง หลังจากแห่ไปรอบเมืองแล้วจะนำต้นเทียนไปถวายวัดที่เป็นวัดประจำคุ้ม เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และมีความเชื่อกันว่าการถวายเทียนก่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัว ทำให้ตนเองเป็นผู้เฉลียวฉลาดหลักแหลม มีไหวพริบสติปัญญาซึ่งก่อให้เกิดแสงสว่างและปัญญา การจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาเป็นการสืบสานประเพณีของชาวอีสาน ตามแนวคิด ฮีต 12 คอง 14 หรือประเพณีเดือน 8 หรือประเพณีวันเข้าพรรษาซึ่งตรงกับวันแรม 1 ค่ำ โดยชาวจังหวัดอุบลราชธานีปฏิบัติสืบต่อกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เพื่อเป็นการอนุรักษ์รักษาประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของจังหวัดอุบลราชธานีให้คงอยู่สืบไป และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยอีกด้วยนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี เทศบาลนครอุบลราชธานี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน และประชาชน ชาวจังหวัดอุบลราชธานี ได้ตระหนักถึงคุณค่าความสำคัญของประวัติศาสตร์ ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงาม จึงได้จัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี 2566 ภายใต้ชื่องาน 122 ปี ทวยราชใฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษา ระหว่างวันที่ 30 กรกฎาคม ถึง 3 สิงหาคม 2566 ณ บริเวณทุ่งศรีเมือง ลานขวัญเมือง และถนนเลียบแม่น้ำมูลนะครับ สำหรับตราสัญลักษณ์การจัดงาน เป็นรูปต้นเทียนเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณทุ่งศรีเมือง มีกลีบดอกบัวสีชมพู ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดอุบลราชธานี และมีการสืบทอดการจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษา มาเป็นระยะเวลาถึง 122 ปี โดยได้นำส่วนหนึ่งของคำขวัญของจังหวัดอุบลราชธานีมาเป็นชื่อทีมงานก็คือ ทวยราชใฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษานั่นเองนะครับ สำหรับเรื่องของเทียนพรรษาพระราชทานนะครับ ก็มีความเป็นมาอย่างนี้นะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2522 คณะกรรมการจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี ได้พิจารณาร่วมกันว่างานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีเป็นงานใหญ่ระดับชาติ และได้มีการประชาสัมพันธ์ไปยังนานาชาติอีกด้วย สมควรที่จะมีสิ่งที่เป็นมงคลหรือเป็นหลักชัย และเป็นสัญลักษณ์ของงานที่มีความยิ่งใหญ่และสำคัญ จึงได้พร้อมใจกันกราบบังคมทูลขอพระราชทานเทียนพรรษา จากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในเทศกาลเข้าพรรษาเป็นกรณีพิเศษ เพื่ออัญเชิญเป็นเทียนชัยมิ่งมงคลนำขบวนแห่เทียนพรรษา และนำไปบูชาพระรัตนตรัย ในพระอารามหลวงแห่งใดแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานีต่อไป ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม ที่พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานเทียนพรรษาแก่จังหวัดอุบลราชธานี ตามความประสงค์และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีในขณะนั้น ก็คือนายประมูลจันทรจำนงพร้อมคณะ ซึ่งเป็นผู้แทนคณะกรรมการจัดงานเข้าเฝ้า รับพระราชทานเทียนพรรษาจากพระองค์ ณ พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน ก่อนวันเริ่มงานประเพณีแห่เทียนพรรษาประมาณ 7 วัน แล้วคณะได้อัญเชิญเทียนพรรษาพระราชทานมาทางเครื่องบิน และมีพิธีรับอย่างสมพระเกียรติ พร้อมอัญเชิญไปประดิษฐานเป็นเทียนชัยมิ่งมงคลในงาน และอัญเชิญนำขบวนแห่เทียนพรรษาต่อไป นับจากปีพ.ศ. 2522 เป็นต้นมา จังหวัดอุบลราชธานีจึงได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานตลอดมา นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และเป็นที่ปลาบปลื้มแก่พระสงฆ์นิกรชาวอุบลราชธานีอย่างยิ่งครับ โดยเมื่อวันอังคารที่ 20 กรกฎาคม 2566 ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้นำคณะกรรมการจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษา ปี 2566 เข้ารับเทียนพรรษาพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และผ้าอาบน้ำฝนพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ ศาลาสหไทยสมาคม กรุงเทพมหานคร และอัญเชิญมาประดิษฐานณศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี โดยจะมีพิธีอัญเชิญเป็นเทียนชัยมิ่งมงคล ณ มณฑลพิธีหน้าศาลหลักเมือง อุบลราชธานีในวันอังคารที่ 1 สิงหาคม 2566 ซึ่งเป็นวันรวมเทียน และพิธีอัญเชิญเทียนพรรษาพระราชทานและผ้าอาบน้ำฝนพระราชทาน เป็นเทียนชัยมิ่งมงคลนำขบวนแห่เทียนพรรษาในวันพุธที่ 2 สิงหาคม 2566 และนำไปถวายณวัดสุปัตตนาราม เทียนพรรษาพระราชทานนั้นเป็นเทียนหล่อสำเร็จ ประดับด้วยลายไทยขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 4 นิ้ว สูงประมาณ 1 เมตร ทรงแปดเหลี่ยม ลำต้นสีแดงตรงโคนและยอดเป็นสีทอง มีฐานเป็นไม้ทรงแปดเหลี่ยมคล้ายพานรองรับ สิ่งของที่พระราชทานพร้อมกับต้นเทียน 3 อย่าง ได้แก่ใจฝ้ายสำหรับทำไส้เทียน 1 ใจ เทียนชนวนทำจากขี้ผึ้งแท้ 1 เล่ม และไม้ขีด 1 กลับ ขอประชาสัมพันธ์ กำหนดการจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี 2566 122 ปีทวยราชใฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษานะครับ วันที่ 30 กรกฎาคมถึง 3 สิงหาคม เป็นเทศกาลแห่เทียนพรรษาถนนสายเทียนสายธรรม นิทรรศการภาพวาดพุทธศิลป์และวัฒนธรรมร่วมไทยอินเดีย การจำหน่ายสินค้าชุมชนและสินค้าโอท็อป วันที่ 1 สิงหาคม พิธีเวียนเทียนเนื่องในวันอาสาฬหบูชา การประกวดต้นเทียนพรรษา คือวันรวมเทียนนะครับ วันที่ 1 ถึง 2 สิงหาคม มีการแสดงแสงเสียงขบวนแห่เทียนภาคกลางคืน วันที่ 2 สิงหาคม พิธีอัญเชิญเทียนพรรษาพระราชทาน และผ้าอาบน้ำฝนพระราชทานเป็นเทียนชัยมิ่งมงคล นำขบวนเทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีที่ยิ่งใหญ่ระดับนานาชาติ แล้วก็วันที่ 6 ถึง 31 สิงหาคม เป็นกิจกรรมเทียนอุบลยนต์ได้ตลอดเดือนนะครับ ชมวัฒนธรรมประเพณีที่ยิ่งใหญ่สถานที่ท่องเที่ยวงดงาม อาหารที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวอุบลราชธานี ในงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี 122 ปีทวยราษฎร์ใฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษาตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันจัดงาน 30 กรกฎาคมถึง 3 สิงหาคม และตลอดเดือนสิงหาคม 2566 นะครับสำหรับผู้ที่ไม่สามารถเดินทางมาร่วมงานได้ ก็ขอเชิญรับชมการถ่ายทอดสด การงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี 2566 122 ปีทวยราษฎร์ใฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษาตามช่องทางต่างๆนะครับ วันอังคารที่ 1 สิงหาคม เวลา 20:30 ถึง 21:30 รับชมพิธีเปิดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาและการแสดงแสงเสียงขบวนแห่เทียนพรรษาภาคกลางคืนทาง NBT ช่อง 2 HD วันพุธที่ 2 สิงหาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีรับชมขบวนแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีทาง NBT ช่อง 11 ชมการถ่ายทอดสดทาง Facebook Live ตามกำหนดการนะครับ วันอังคารที่ 1 สิงหาคม 2566 เวลา 18 นาฬิกา 30 ถึง 21 นาฬิกา 30 พิธีเปิดงานและการแสดงแสงเสียงขบวนแห่เทียนภาคกลางคืน วันพุธที่ 2 สิงหาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาขบวนแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี 2566 นะครับ ในส่วนของทางช่องทาง Facebook นั้น ได้แก่ทางเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจ NBT อุบล เพจสวทอุบลราชธานี 98.50 เมกะเฮิรตซ์และเครือข่ายสื่อออนไลน์จังหวัดอุบลราชธานี พร้อมรับฟังการถ่ายทอดสดทางสื่อวิทยุ สวทอุบลราชธานี FM 98.50 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ขออนุญาตนำเรียนในส่วนของต้นเทียนของอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คุ้มวัดที่เข้าร่วมประกวดต้นเทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีในปีนี้นะครับ แบ่งเป็น จำนวนต้นเทียนทั้งหมดเนี่ยนะครับ ทั้งประเภทแกะสลักประเภทติดพิมพ์และประเภทเทียนโบราณ จำนวน 53 ต้นนะครับ ประเภทแกะสลักจำนวน 20 ต้นครับ แกะสลักขนาดใหญ่ได้แก่อำเภอเดชอุดม วัดชัยมงคล วัดทุ่งศรีเมือง วัดพระธาตุหนองบัว และวัดผาสุการาม ขนาดกลางอำเภอเขมราฐ เทศบาลตำบลเทพองศา วัดอูบมุง วัดกลาง วัดปทุมมาลัย วัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ วัดเลียบ วัดศรีแสงทอง วัดสุทัศน์ วัดแสนสุข แกะสลักขนาดเล็ก อำเภอโขงเจียม อำเภอนาตาล อำเภอน้ำขุ่น อำเภอสำโรง อำเภอน้ำยืน วัดกุดคูน ประเภทติดพิมพ์จำนวน 16 ต้นนะครับ ติดพิมพ์ขนาดใหญ่ ได้แก่วัดแจ้ง วัดบูรพา วัดพลแพน วัดศรีประดู่ ติดพิมพ์ขนาดกลางได้แก่อำเภอเขื่องใน อำเภอตระการพืชผล อำเภอม่วง 30 วัดมหาวนาราม และวัดสุปัตตนาราม ติดพิมพ์ขนาดเล็ก ได้แก่อำเภอนาจลวย อำเภอนาเยีย อำเภอโพไซ อำเภอศรีเมืองใหม่ อำเภอเหล่าเสือโก้ก วัดใต้ท่า และวัดสารพัดนึก ประเภทเทียนโบราณมีจำนวน 17 ต้นนะครับ เทียนโบราณขนาดใหญ่ได้แก่อำเภอดอนมดแดง อำเภอทุ่งศรีอุดม อำเภอบุญทริก อำเภอสว่างวีระวงศ์ วัดภูเขาแก้ว วัดสิริสารคุณ วัดหลวง ประเภทเทียนโบราณขนาดเล็ก ได้แก่อำเภอกุดข้าวปุ้น อำเภอตาลสุม อำเภอสิรินธร วัดชัยอุดม วัดโพตาก วัดเมืองเดช ชุมชนเมืองใหม่ ชุมชนแสนตอนะครับ วัดเวตวันวิทยาราม ชุมชนบ้านป่ากอ บ้านหนองแสงใต้ วัดแสงเกษม วัดสวนสวรรค์ ทีมสอกุติไม้ครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมาเวลา 4 นาฬิกา ที่หน้าศาลหลักเมืองอุบลราชธานี กระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าทรงลักษณ์วรภัยเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมการประชาสัมพันธ์ และการตลาดด้านการท่องเที่ยวและกีฬากลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 2 โขงชีมูล โดยจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับจังหวัดอำนาจเจริญ ยโสธร และศรีสะเกษ ซึ่งได้รับการจัดสรรงบประมาณแผนปฏิบัติราชการประจำกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประจำปี 2566 กำหนดดำเนินโครงการส่งเสริมการประชาสัมพันธ์และการตลาดด้านการท่องเที่ยวและกีฬากลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 2 โขงชีมูล กิจกรรมวิ่งชมเมือง สัมผัสวิถีชุมชน วิถีโขงชีมูล 4 เส้นทาง และกิจกรรมปั่นจักรยานตามเส้นทางโขงชีมูล ณ จังหวัดศรีสะเกษ ยโสธร อุบลราชธานี และอำนาจเจริญนะครับ ทั้งนี้ครับ จังหวัดอุบลราชธานีเป็นสนามที่ 3 ของการจัดโครงการดังกล่าว โดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ตำรวจภูธรจังหวัด องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาลนครอุบลราชธานี เทศบาลเมืองวารินชำราบ หอการค้าจังหวัด สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัด หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง ได้กำหนดดำเนินกิจกรรม อุบลราชธานีมินิมาราธอนโขงชีมูลขึ้น จำนวน 2 ระยะ ได้แก่ระยะ 5 กิโลเมตร มีผู้สมัครเข้าร่วมจำนวน 440 คน และระยะ 10 กิโลเมตร ผู้สมัครเข้าร่วมจำนวน 600 คน รวมทั้งสิ้น 1,044 คน และการจัดกิจกรรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและประชาสัมพันธ์ การตลาดด้านการท่องเที่ยวและกีฬาในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานี กระตุ้นการเดินทางของนักกีฬานักท่องเที่ยว และประชาชนทั่วไปให้เดินทางเข้ามาในพื้นที่ทำให้ประชาชนมีรายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น รวมทั้งส่งเสริมให้ผู้เข้าร่วมโครงการตระหนักถึงการออกกำลังกายและเล่นกีฬาผ่านกิจกรรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ ภายใต้โครงการส่งเสริมการประชาสัมพันธ์ การตลาดของการท่องเที่ยวและกีฬากลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 2 หรือกลุ่มโขงชีมูลต่อไปครับ ช่วงท้ายของรายการขอนำเสนอข่าวอันเป็นมงคล ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราชาคณะจำนวน4รูปตามประกาศราชกิจจานุเบกษาวันที่ 30 มิถุนายน 2566 ซึ่งมีพระสงฆ์ในเขตปกครองจังหวัดอุบลราชธานีจำนวน1รูปที่ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าคือพระครูนิโครธธรรมาภรณ์ได้รับพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชภาวนาวัชรมุนีเจ้าอาวาสวัดป่าไทรงามตำบลเมืองเดชอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี พระครูนิโครธธรรมาภรณ์เข้ารับพระราชทานสมณศักดิ์ในวันศุกร์ที่ 28 กรกฎาคม 2566 ณ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์กรุงเทพมหานคร วัดป่าไทรงามจึงได้กำหนดจัดพิธีต้อนรับประกาศพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราชภาวนาวัชรมุนีในวันอาทิตย์ที่ 30 กรกฎาคม 2566 เวลา 13:30 น.ณ อุโบสถวัดป่าไทรงาม ตำบลเมืองเดช อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ในการนี้กระผมก็ได้ เข้าร่วมนะครับในพิธีต้อนรับสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรพระราชทาน พระราชภาวนาวัชรมุนี ณ วัดป่าไทรงาม ตำบลเมืองเดช อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เมื่อกระผมได้อ่านประกาศพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราชภาวนาวัชรมุนี แล้วก็ท่านในอำเภอเดชอุดม ก็ได้อ่านแต่งตั้งสัญญาบัตรฐานานุกรม 4 รูปนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นการ พิธีทักษิณานุปาทานนะครับ แล้วก็มี กิจกรรมพิธีมุทิตาสักการะด้วยนะครับสำหรับพระครูนิโครธธรรมาภรณ์นะครับ ซึ่งท่านได้ รับพระกรุณาโปรดเกล้าเป็นพระราชภาวนาวัชรมุนีนะครับเจ้าอาวาสวัดป่าไทรงามตำบลเมืองเดชอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีก็ เรียกว่าชื่อว่าหลวงพ่ออเนกยะสทินโนเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าไทรงามซึ่ง วัดป่าไทรงามเนี่ยก็เป็นสาขาที่10ของวัดหนองป่าพงนะครับเพราะฉะนั้นใน กิจกรรมในวันนี้นะครับ30กรกฎาคมเนี่ยก็ จะมี ครูบาอาจารย์นะครับสายของหลวงปู่ชาสุภัทโท มาร่วมงานเป็นจำนวนมากครับก็บอกกล่าวนะครับในเรื่องข่าวอันเป็นมงคลนะครับที่มีครูบาอาจารย์พระสุปฏิปันโนนะครับที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ ได้รับพระราชทานโปรดเกล้า แต่งตั้งสมณศักดิ์ครับเป็นข่าวที่เป็นมงคลอย่างยิ่งสำหรับชาวอุบลราชธานีของเราครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
จังหวัดอุบลราชธานีขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวร่วมงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี 2566 122 ปีทวยราชไฟธรรมงามล้ำเทียนพรรษาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับชาวอุบลราชธานีในกิจกรรมเยือนชุมชนคนทำเทียนชมความสวยงามยิ่งใหญ่ตระการตากับการจัดแสดงต้นเทียนพรรษารอบทุ่งศรีเมืองพิธีอัญเชิญเทียนพรรษาพระราชทานพระอาบน้ำฝนพระราชทานพร้อมขบวนแห่ต้นเทียนพรรษาประเภทแกะสลักติดพิมพ์และเทียนโบราณเติมเต็มด้วยขบวนฟ้อนรำจากชาวอุบลราชธานีการแสดงแสงเสียงขบวนแห่เทียนภาคกลางคืนถนนสายเทียนถนนสายธรรมการจำหน่ายสินค้าชุมชนสินค้าโอท็อปอย่าลืมวันที่ 30 กรกฎาคมถึง 3 สิงหาคมนี้สวมใส่ผ้าไทยผ้าพื้นเมืองมาร่วมงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี 122 ปีทวยราชไฟธรรมงามล้ำเทียนพรรษาณบริเวณทุ่งศรีเมืองอุบลราชธานี